วันนี้เรามาที่ไหนนี่ลุงชาย
สวัสดีครับ เรามาตกปลากันไม้ใหม่ครับ
ไม้ใหม่ ไม้ใหม่ครับวันนี้พาลุงชายมาลองของ คาดว่าวันนี้จะได้กี่ตัวลุงชาย ฮะ
ยังไม่อยากประเมิน
<laughs> จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกัน ตอนนี้ก็ มาถึงเมื่อสักประมาณบ่าย 2ครับเรากินข้าวกันอยู่จนถึงจะบ่าย 3แล้ว ก็ ตอนนี้โยนเบ็ดลงไปได้ประมาณ1 นาที พอตีเบ็ดเสร็จก็มาทักทายกับเพื่อนๆก่อน เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าวันนี้จะ มีแต้มหรือเปล่าลุงชายจะสามารถเอาปลาใหญ่ขึ้นมาได้ไหม นะเดี๋ยวมาลองดู จะได้กินข้าวแรงวะเจ้าเนี่ย ฮะ
จักไม่แน่ใจ
<laughs> เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆครับผมโอเคครับ
ครับผม
เข้าแล้วครับปลาเข้าแล้วครับ ฮึบฮึบฮึบ สวายนะมั่ง เอ้า
ดูว่า
ทำไมมันขาดอ่ะ โอ้ไม่ขาด ปลามันทวนน้ำ อุ้ยปลาใหญ่ป่ะลุงชาย
ติดบ่นี่
ติดเปิดเรคคอร์ดให้หน่อย เอาที่ตักมาเลยตัวใหญ่ด้วย โอ้โห
ครับ
<laughs> จะเอามันขึ้นได้ไหมนี่
รถนี่นี่บ่
เอายกมาก่อนยกมาก่อน เอาไปตั้งที่เดิม <laughs> เอาลุงชายมาจับก่อน <laughs> มาจับก่อนเดี๋ยวผมไปถ่ายก่อน จับไว้ค่อยๆค่อยๆงัดนะตัวมันใหญ่ แต่เบ็ดขาด
หมุนบ่ จับไว้ที่
จับไว้ก่อน <laughs> เตรียมตักเตรียมตัก ตัวใหญ่เข้าครับเพื่อนๆไม่รู้ปลาอะไร น่าจะสวายครับ ไม่อุ้ยขาด
ขาดจ้อย โอ้
ไปแล้วโอ้ย เรียบร้อยเลยครับขนาดค่อยๆดึงนะ โอ้ย ลุงชาย
ขาดจ้อย
ตัวใหญ่ ใหญ่มาก โอ้ยตาย ขาดครับเพื่อนๆตัวใหญ่มากเนื่องจาก เราใช้เหยื่อเก่าเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง เราใช้เหยื่อเก่านะครับ เหยื่อที่ผ่านหมักผ่านมาประมาณ1 อาทิตย์กว่า รู้สึกว่าปลามันเงียบครับ เราต้องลองผสมใหม่ นะเดี๋ยว พอดีลุงชายไปเก็บถังมา <laughs> ไม่รู้ถังอะไร เราจะผสมใหม่ครับ ผสมสูตรกันสดๆเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ มานั่งลงลุงชายเตรียมคนให้ผม เพื่อนๆครับ ในที่สุดเมื่อกี้เราก็พลาดไปแล้วครับเสียดายมาก เสียดายอย่าง มากมายเลยนะครับ ตอนนี้ เมื่อกี้มันกินแล้วก็ ยังไม่ทันได้ ยกเลยครับเพราะว่าปลามันรู้สึกว่าตัวใหญ่มากเราก็เลยพยายามค่อยๆค่อยๆให้จะเล่นเบ็ดกับมันแต่ว่า ปลามันเหมือนมันฉลาด มันออกข้างครับเพื่อนๆ อันนี้เราจะปรุงใหม่นะครับ เหมือนว่าผมกลัวว่ามันจะเหม็นนะครับ ผมจะใส่ไปครึ่งหนึ่งพอ นะครับขนมปัง นะครับแล้วก็ หัวเชื้อครับผม1 ถุง ลุงชายคนเลยครับผสมเข้ากันเลยครับ นะฮะ รอบนี้ไม่มีแห้วครับเดี๋ยวผมจะ ทยอยปรุงครับอันนี้ก็เป็นลำนะครับผม ลำสดครับ ผสมให้เข้ากันลุงชาย เพราะว่าพอใส่เหยื่อเก่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วรู้สึกว่าจะ 2-3 อาทิตย์แล้วแหละ น่าจะมีกลิ่นครับแล้วก็ปลามันกินช้าแล้วเมื่อกี้น่าจะเป็นยี่สกที่ คาดว่าน่าจะไซส์ใหญ่มากครับ ใส่ลำเข้าไปครับ โอเค ใส่ตามใจฉันเลยนะครับผม มาอีกสักดอกสิ เมื่อกี้เสียดายมากเลยครับ เสร็จแล้ว นะครับ เป็น มะพร้าวอบแห้งครับผม อีก1 ซองครับ ผสมเข้าไปครับลุงชาย คว่ำมาหน่อยคว่ำมาหน่อย มะพร้าวอบแห้งครับ ใส่ไปพอปริมาณครับ คนครับ เงียบเลยครับตอนนี้ <laughs> ลุ้นกันอยู่ว่า เขาจะกลับมาไหมนะตัวเมื่อกี้ใหญ่มากครับยอมรับว่าใหญ่จริงๆแยมโลครับอ่ะมาลุงชายเถิบมาใกล้ๆแยมโลเข้าไป ใส่หมดไปเลย ผสมย่ำขย่ำใส่กัน ขย่ำใส่กัน นะฮะ ตอนนี้ต้องปรุงใหม่ทั้งหมดเลย ใส่เข้าไปครับ ตามมาลงใช้ตามมาหน่อย
อยู่วะ
อยู่นะ มัน เหมือนมันวิ่งตามสายเบ็ดมา ไม่อยู่ โอ้หลุด จ้า เสียดาย พลาด เราเบ็ดเราเล็กแล้วก็เชือกเส้นเล็กครับ เอ็นเราเส้นเล็กเชือกเส้นเล็กแล้วก็เบ็ดก็เล็กด้วย วันนี้เจอแต่ตัวใหญ่ๆ หลุดไป3นะครับ ไซส์บิ๊กๆเลยรู้สึกว่าใหญ่มากแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาขึ้นได้ วันนี้มีเหนื่อยครับวันนี้ แล้วเปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อยครับลองเหยื่อใหม่ไปแล้วเมื่อกี้ลองดูว่าเหยื่อใหม่นี้ ปลาจะเข้าดีไหม ฝีมือการปรุงเหยื่อของลุงชายนะครับลุงชายรัชชานนท์ปรุงไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวตอนนี้มานั่งรอลุ้นกันว่า จะกินดีไหม <laughs> จะเหม็นกลิ่นเหือหรือว่าเหม็นกลิ่น40 ดีกรีไหมนะฮะเดี๋ยวรอดูตัวปลากัน ตอนนี้ก็ เพิ่งโยนลงไปเมื่อสักครู่ครับ วันนี้ใช้เพี้ยบอลนะฮะ1แล้วก็ขนมปัง1ครับ ลองดูว่าวันนี้สวายจะเข้าไหมเพราะว่า เปลี่ยนเป็นเหยื่อปลาสวายครับ เพิ่มสูตรพิเศษเข้าไป แต่สักครู่อาจจะ ทำไงดีอยากจะได้ขนมปังขาวมากเลย ขนมปังขาวกับไผ่เขียว ลืมซื้อครับเพื่อนๆพลาดมาก อ่ะลุ้นกันไปเรื่อยๆก่อนครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ตามกันไปครับใช่ มาเจอเพื่อนแล้วเหรอ ฮะ เจอเพื่อนเหรอ
มันเอียงของพวกมันดักโอ้ย
โอ้ลุ มกันใหญ่เลยครับ <laughs> ถูกอกถูกใจลุงชายกันใหญ่
เห็นเป็นดารานี่ลุ่มไงเลย
สุดยอดเลย ก็วันนี้ได้ดึงหรือยัง
ไปถึงแล้ว
ดึงแล้วเอาขึ้นได้ไหม
จะได้รุดไปตรงบักนี่
ตัวใหญ่มากนะครับเอาขึ้นไม่ได้เลยทีเดียว คือรู้เลยว่าเอาขึ้นไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักของตัวปลาที่มันดึง คือเราต้องปล่อยอย่างเดียวเลยนะครับ เสียดายมาก แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับ สูตรผสมใหม่ ลองดูว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมารอลุ้นไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆครับ รอลุ้นครับผม ใต้ต้นผักกระถิน
เพื่อน
ใช่ผักกระถินไหมเนี่ยลุงชัย ใต้ต้นกระถินนะครับผม ครับ กลับมาอีกแล้วอุ้ยตัวเดิมอีกแล้วมั้งนี่ ลุงชาย ตัวเดิมอีกแล้ว อยู่ แต่จะสู้มันได้ไหม โอ้โหยอมแพ้จริงดู แรงเยอะ โอ้ แรงเยอะมากเอาลงไปนั่งเลยลุงชายลงไปนั่งเลย นั่นน่ะ นี่มาแล้วนี่ใกล้ๆนี่เอาลงไปเลย โอ้โห เดี๋ยว ตะเพียนไหม ตะเพียนหรือยี่สก เห็นนะเดี๋ยวนะ โอ้ยี่สก เข้ายัง <laughs> มาแล้วครับแต้มที่หนึ่งโอ้โห เป็นยังไงล่ะ เพี้ยบอลครับมาแล้วเพี้ยบอลแผงฤทธิ์ครับ เป็นไงล่ะครับ เพี้ยบอลแผงฤทธิ์ครับ โอ้โห
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เพี้ยบอลครับเพี้ยบอลเพี้ยบอล โอ้โหดูขนาดตัวกับหน้าลุงชายอ้วนบักกักเลยครับตัวนี้ อ่ะเอาถุงมา กระชังมาครับ กระชังเอาไปอีกที่หนึ่งลุงชาย เอาลงได้ไหมมันจะเปียกน้ำไหม <laughs> เปียกเลยครับเพื่อนๆ แต่ตัวเมื่อกี้น่าจะใหญ่มากครับ ตัวเดิมอีกแล้ว ไม่อยู่อ่ะ อยู่นะ มัน เหมือนมันวิ่งตามสายเบ็ดมา ไม่อยู่ โอ้ยหลุด นั่นแหละ มา เข้าแล้วครับพี่น้อง จะหลุดหรือว่าจะหลุดอีกไหม อยู่ไหนล่ะ มันสู้ครับ ตัวนี้ใหญ่มากครับเพื่อนๆ โอ้
ใช้เอง
ใหญ่ลุงชาย
โอ้ปุ่นเจ็บปุ๊
ใหญ่มากปลาอะไรวะเนี่ย
โอ้โอ้นี่มาแล้ว
โอ้ มันไม่ยอมมาด้วยเลย มันดึงสายไปเรื่อยๆอ่ะ มันสู้ ปลาอะไรวะ มาแล้วครับ เจอสูตรเด็ดเข้าไป ไม่ยอมมาเลยเฮ้ย ค่อยๆมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว มันสู้ครับมันสู้ มาแล้วครับมาแล้วครับ มันไม่ยอมเข้าฝั่งเลยลุงชาย
ไปมันไป
โน่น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 อยู่ในน้ำ โอ้
โอ้ ใจเขียว
โหใหญ่มากตัวนี้
เดี๋ยวหลอกเนี่ย
ลุงชาย โอ้ยตายแล้ว
แต่มันพัน
มันจะเข้าฝั่งไหมเนี่ย
ฟังเลยใหญ่มันฟัง นี่ล้อสวิง
มันไม่ยอมเข้ามาเลยมันไม่เหนื่อย โอ้โห ไม่กล้าดึงแรงด้วยกลัวขาดครับเพื่อนๆเบ็ดเรามันเล็กครับ เบ็ดอ้าไม่กลัวกลัวเบ็ดขาดครับ โอ้โหเรียบร้อยเลย
มันอีก
ลุงชาย มันไม่ยอมขึ้นเลย ตายแล้ว
ถ้ามัน ดันนี้ขาดแท้
ขาดแน่ ให้มันถอยไปกัน อะไรเนาะอยู่ตรงนี้ โอ้โห
มาไป
ไม่มาเลย
ของยังเนาะวะ
ขาดแน่
มาแล้ว
เดี๋ยว ให้มันออกก่อน
เดินออกไปทางพี่วัดบ่
มันไม่ยอมออก เนี่ยมันเกี่ยวอยู่ตรงนี้ไม่รู้อะไร
ต่อลงไปปะ ลงไปค้ำปะ
มันสู้ด้วย ไม่รู้ว่าน้ำลึกหรือเปล่าไงลุงชัย
ลึกไม่ลึกลงไปค้ำเอาก่อนแล้ว
มีอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้ <laughs> ไปได้ไหมครับ โอ้
แล้วนั่นก็ติดเด่น
เปล่า ให้พี่เข้าไป ลุงชาย
ฮะ
สงสัยลุงชายต้องถอดกางเกงลงไปแล้วแหละ
โอ้ไม่เป็นไร
<laughs> ได้ลงเล่นน้ำแล้ว ระวังนะ ไม่งั้นหลุดแน่
งั้นหลุดแล้วแต่มัน
ใหญ่มากตัวนี้ใหญ่จริง
ต้องสู้คนแล้ว
ถอดกางเกงเลย <laughs> มาดูลุงชายลงน้ำกันเพื่อนๆถอดเสื้อด้วยถอดกางเกงด้วย
อย่าหลุดนะ
เนี่ยจับไปกับสายเบ็ดว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ย
เป็น เลยล่ะ
<laughs> โอ้โห
แล้วเอาสวิงลงไปด้วยไหม
ใช่ โอ้ยตัวใหญ่ แต่มันไม่ยอมขึ้นมาเลยครับเพื่อนๆคือใหญ่มากครับแล้วก็มันลงตรงนี้เลย ยังสู้มืออยู่เลยครับ นั่นจับสายจับสายค่อยๆไปนะ ค่อยๆตักเอานะ
น้ำไม่ลึก
นั่นน่ะนั่นน่ะ ค่อยๆไล่สายไป ค่อยๆไล่สายไปเดี๋ยวปลามันตกใจเบาๆเบาๆ ค่อยๆไล่สาย เจอไหมมันมีอะไรลุงชายตรงนั้น
มันใหญ่มันชนตาสลบเลยนี่
มันเป็นอะไรตรงนั้น
เดี๋ยวเอาไปวิ่งเข้าไปดูก่อน หมุนเข้าไป
มันเป็นอะไรอ่ะ
ต่อ
ฮะ
จะเป็นต่อ เอาลองดู
เห็นตัวปลายัง
เห็นแล้วนี่ มันเป็นไม้ปักเสด
เอาออกเอาไม้ออกเลย ลุงชายดึงไม้ออกเลย เอาออกได้ไหม โอ้โหเอาดึงไม้ออกมาเลยเห็นตัวปลาไหม
เห็นแล้วมันอยู่ในนี้
นั่นแหละมาแล้วครับเพื่อนๆโอ้โห
เดี๋ยว
<laughs> เอาความชัวร์เอาความชัวร์ <laughs> ผมก็ว่าอย่างมันติดอยู่ตรงนี้แหละแหม ไม่ใหญ่ครับเพื่อนๆแต่ว่ามันติดต่อ <laughs> ตัวเท่ากับตัวแรกครับโอ้ลุงชายสละกางเกงลงน้ำเลยครับ
โอ้จะว่าไม่ใช่เด้อ
<laughs> โอเค
นี่เอามาทั้งรุ่นเลยเว้ย
ใครเอาไม้ไปปักไว้วะ เนี่ยเท่าตัวแรกเลย ยี่สกตัวที่สองของวันนี้ครับผมโอ
นี่ครับแต้มสองครับ
้ สวยสวยสวยไม่ได้ครับ
เปิดก่อนใส่เก๋อายคน
<laughs> อายทำไมคนเยอะแยะ เพราะว่ามันดึงไงผมก็เลยไม่กล้าที่จะกระชากมันออก เสียวเบ็ดขาดครับเพื่อนๆ แล้วเมื่อเช้านี้ก็หลุดไปเยอะมาก ไม่รู้ใครเป็น อะไรทำไมต้องเอาไม้ไปเสียบขวางไว้อย่างนั้น
มัน ลงขาดกันบ่วะ
มาแล้วครับ แต้มที่สองของวันนี้ครับผมโอ้
ถ่ายรูปถ่ายรูปโชว์
สวยครับสวยสวยสวย ดูใส่กับหน้าลุงชายครับใส่กับหน้าลุงชายไม่ธรรมดานะเนี่ย
นี่ครับผม ตัวใหญ่
<laughs> โอเค โอ้แต่ดึงเหมือนตัวใหญ่มากครับเพื่อนๆถือว่าโอเคครับรุ่นนี้ อืม โอ้ สองครับ <laughs> ตัดเอาตัดเอา
ตัวใดมันตัวนั้นแหละมันตลอด หลังใดมัน
มันกินเม็ดโฟมใช่
บอก อย่าให้มันไป ไฟงอเลย
กดเบ็ดก่อน น้ำก็ไม่ได้กินผม
ว่า
หาอยู่ดีก็หาเรื่องเล่นน้ำ
โอ้ย ปลามันของเนาะเฮ็ดไดกันสิสู่มันก็ขาดเขาต้องไปเอาแล้ว
<laughs> ต้องทนุถนอม งั้นว่ามันตัวใหญ่ครับ
มันตัวใหญ่ เสียดายมันมาบ่เป่าเบิดมือมันสิบ่เอากลับบ้านจังได
นั่นว่า มา บ่าย 3 โมงครับพี่น้องตอนนี้ 4-5 โมงแล้วครับ บ่าย 2 โมง
ประสบความสำเร็จครับผมมื้อนี้
สองโต
ถึงยามเช้าถึงยามแลงเอา
แล้วแรงเลย <laughs> แล้วแรงเลยมื้อนี้ตัวใหญ่ครับ
พอแล้วแรงไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อยครับพี่น้อง
โอ้ตัวใหญ่บ่ได้ขึ้นมาสิเลยนี่ตัวใหญ่ขึ้นมาโชว์ power บ่ดังคักเลย
ตัวแรกรุดครับเพราะว่ามันไปของแบบเมื่อกี้แหละน่าจะของมันน่าจะมีไม้อีกอันนึงหั่น
แม่
แล้วเขาเป็นอย่างต้องเอาไม้ไปว่างไว้ข้างๆฝั่งไปเสียบกันไว้ พอปลามาปุ๊บมันจะขึ้นฝั่งปุ๊บปลามันของสายทันทีเลยครับของปุ๊บแล้วเฮ็ดให้ปลาหลุดครับ
อันแล่นพันอ้อมเสาเลยเหรอ
แต่เราก็จัดการได้เมื่อกี้
เอาขึ้นมาแล้วต้นนึง
ต้องขอบคุณฝีมือลุงชายครับ <laughs> ขั้นบ่ขั้นหำบ่
เอาขึ้นมาแล้วต้นหนึ่ง
เมื่อแรงสิอาบน้ำบ่นี่
กินแล้วแรงละมั้ง
<laughs> แล้วแรงแล้ว <laughs> ลงเปียกเวิดครับพี่น้องโอ้ยอ่ะมาลุ้นกันต่อครับ ว่าหลังใดสิกินครับระวังหลังพุ่นครับหลังพี่ครับ มาแน่นอนครับผม ปรุงเหยื่อใหม่ครับ ผสมเหยื่อใหม่เพราะว่าอยากให้มัน
ไอ้
เหนียวกว่าเก่าครับ
เห็นหน้าเห็นตากันคู่มือเลย
โอเคครับผม
เอาทำไม
เดินทางมาช่วงท้ายๆครับผมเดินทางมาช่วงท้ายๆ
ครับ ถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับผม
<laughs> หลุดหมด
บ่อยากหนีจากเจ้าเวลามันมาอะไรบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นมันไหลมาครับผม
แล้วแรงบ่ละมื้อนี้
มันก็แล้วแหล่ง <laughs>
<laughs> โอ้ยเสียดายมากครับ
ได้ปลาไงหลายโตมือนี่ครับมนุษย์
วันนี้หลุดไปประมาณ ถ้านับนะ ประมาณ5แต้มที่หลุดนะครับ
หาแต้มหาโตพุ่นแล้ว
มันเบ็ดขาดแล้วก็เอาไม่ขึ้นครับมันตัวใหญ่ ถ่ายทันบ้างไม่ทันบ้างเนาะเสียดายมากเพราะว่า วันนี้ดวง
แต่ก็ได้ตัวขนาดบิ๊กๆมาอยู่ได้สองตัวติดบาท
ไม่ค่อยดี อ่ะไปเดี๋ยวไปส่งงานกันไปส่งงานกัน ไปให้ผู้ชมดูอ่ะไปยกให้ ผู้ชมดูหน่อย ก็ ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วครับเราจะส่งงานก่อนเนาะเพราะว่ามัน เริ่มเย็นมากแล้วเดี๋ยว มันจะไม่มีแดดมันจะไม่มีแสงนะครับ เราก็จะนั่งตกกันไปอีกสักพักหนึ่งเผื่อจะได้สัก ตัวสองตัวเฮ้ย มันจะไปเบียดอะไรกับคันเบ็ด โอ้ทำไมยกอะไรขนาดนั้น <laughs> ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด แค่โชว์เฉยๆแค่โชว์เฉยๆ
เอาโชว์ครับนี่โชว์ครับนี่
โอ้ย
ใช่นี่แหละครับนี่
สองตัว
มือนี่
สองตัวก็ประมาณ
โลกว่า
5 โล
เกือบ2 โล3 โลคนมั้ง
5 โลอยู่
มันตัวมันไง
แม่นบ่
แม่น
ประมาณ3 โลครึ่ง โอเคประมาณ3
ตัวมันไง
โล
เวียดนี่
ตัวละโลกว่าครับ
พี่เหลือเฮ้ย
<laughs> โยนลงไป เอ้า
มันตายหรอก
โยนดีๆเด้อ สงสัยเป็นที่ลุงชัยใส่กางเกงในลงน้ำครับปลาหายหมดเลย
โอ้
โอ้ย
มันหำบอกว่า
มันเหม็นหำ <laughs>
มีส่วนได้นี่แต่ตั้งแต่ลงน้ำไปนี่กลับขึ้นมาปลาบ่กินเลย
ปลาไม่กินเลย โอ้ยตายแล้ว
มันบ่สน
อ่ะไป รอลุ้นกันต่อครับ กะ จังไดกะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผม
ผม
เวลาหมดเวลาซะแล้วนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้โอนหน้าที่ต่อ ให้กับลุงชายและชานนท์เอาเร็วๆ มาลาแฟนคลับก่อน <laughs> อ้าว พอกันไหมครับเทปหน้าว่าเขาจะไปตกอยู่ไส
โอ้ย เห็นหน้าบ่ฮู้คันมีโอกาสนี่มื้อนี้สิส่งไปให้ปนอยู่นี่
<laughs>
ไปส่งทางใดได้
โอ้ สองโต
เคไรแต่มันไปให้บ่
โอ้
เคไรเค
<laughs> สองโตนี่ปนได้เลยแมันบ่
ได้แล้วเนาะกินเหมือนหมู่บ้าน
โอ้กินเบิดหมู่บ้านมันโตใหญ่ครับพี่น้อง
มันตัวใหญ่
โอเคครับขอปิดกล้องแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวพอกันใหม่เนาะโอกาสหน้าพอกันใหม่ถ้าแม่นได้ปลาก็สิเอาภาพไปประมวลผลให้เบิ่งอีกนะครับเด้อ
ครับ
อ่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมชายกับพ่อลาแล้วเด้อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม อุ้ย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 
เห็นมันหักแต่แล้ว
นี่แป๊บนึงใช่ สวายสวาย โอ้ดึง
ดึงจนเบ็ด
แทบจะขาดไหม เดี๋ยว
โอ้ย โอ้พูด
โอ้นั่นน่ะสวายสวาย
ตาม
มาแล้วมาแล้ว
เอาลงไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ขาดลุงชาย
เอา
โว้ย เบ็ดขาด อุ้ย
โอ้แต่
ดู มันไม่ได้ขาดแต่มันเป็นอย่างนี้
โอ้มันล่าออกโอ้แต่
ตายแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรมา ลุงชายกองเบ็ดมาเร็วเร็ว อ่ะถือไว้ สรุปว่าเราได้ปลาสวายเพิ่มอีก2ตัวครับเพื่อนๆสวาย size big big
แล้วก็ปลานี่อีกครับสองตัว
เพิ่ม2 ตัวนะครับ โอ้โห <laughs> จะกลับอยู่แล้วเชียวโอเคครับผมปิดกล้องครับ